สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปใส่บาตร วันนี้วันพระนะคะ มาตลาดบ้านบัวทองศรี วันนี้เราเตรียมตัวจะไปใส่บาตรกันนะคะทุกคน ดูขนม เราไปใส่บาตรกัน พระอยู่โน่น วันนี้มาจะเจอกับแม่โสชาแนลแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อพวงมาลัย
ใส่บาตรไหม
กับข้าวใส่บาตรเอาชุดหนึ่งค่ะ
ใส่บาตรด้านนี้ได้นะคะ
กับข้าวใส่บาตรนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ สี่ร้อย แม่โทรมา
น้ำขวดน้ำนะคะ เราจะใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ
เดี๋ยวก็ปวดนะ
ยะถาวริวหาปุราปุริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทมณีโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุโน สุขังพลังปัสสัมกันเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนโยเจริญ
สาธุ สา เจ็บอย่าจนได้เถิดสาธุ ข้าวใส่บาตรนะจ๊ะ วันนี้วันพระนะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อ ต่อไปเราก็ไปซื้อดอกไม้นะคะพวงมาลัยไหว้พระที่บ้านนะจ๊ะ พวงมาลัย พวงมาลัยพวง
หยิบเลยครับ
พวงละสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ กี่พวงดีครับ
สาม สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาสิบพวง อันนี้สิบพวง
ดาวเรืองเหรอครับ ดาวเรืองอย่างเดียวนะ
จ้ะ
สอง สี่ หก แปด สิบ ร้อยหนึ่ง ขอบคุณนะคะ
เราก็กลับแล้วนะคะ เราได้พวงมาลัยไปไหว้พระแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้เรามาใส่บาตรวันพระนะ ที่ตลาดหมู่บ้านบัวทองสีนะคะ วันนี้วันพระนะคะ วันนี้วันพระนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแม่โสชาแนลก็ขอจะจบ วิดีโอได้ไว้ในแค่นี้นะคะ ดู ชีวิตคนเมือง ไปดูกับข้าวพี่สาวก่อนมีอะไรมั่ง กับข้าวกับข้าว <laughs> ดูกับข้าวไปก่อน กับข้าวมีเยอะนะคะ กับข้าว เดี๋ยววางไอ้นี่ก่อน วางพวงมาลัยก่อน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้กับข้าวมีผัด ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่นะคะ ถุงละยี่สิบบาทเยอะมาก เอาหมี่สองถุงว่า อ๋อ รถออกให้เขาก่อนนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ